วันนี้เรามาอยู่กับ Mesh Wi-Fi จากทาง ASUS กันนะครับ ตัวนี้ก็มาในชื่อรุ่นว่า ZenWiFi AX Mini นะครับ ก็ตัวนี้จะครอบคลุมพื้นที่การใช้งานอยู่ที่ 4,800 ตารางฟุตด้วยกัน ตัว Mesh Wi-Fi ตัวนี้จะมีมาให้ทั้งหมด 3 ตัวนะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นรุ่น XD4 นะครับ ก็ในกล่องนี้จะมีทั้งหมด 3 ตัวด้วยกัน เอาไปใช้งาน speed โดยรวมของเจ้าตัวนี้เนี่ยจะอยู่ที่ 1,800 เมกะบิต per sec การใช้งานจะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ อุปกรณ์ในกล่องนะครับที่มีมาให้ก็จะมีอะแดปเตอร์ 3 ตัว แล้วก็หัวแปลงตัวนี้ต่ออะแดปเตอร์ 1 ตัวนะครับก็จะมีทั้งหมด 4 หัวด้วยกัน สายแลนนะครับก็มีมาให้ 1 เส้น ตัวเครื่องนะครับต้องยอมรับเลยว่าดีไซน์ได้ค่อนข้างสวยถูกใจผมมากนะครับ เพราะว่าเป็นสีดำล้วนทั้งหมดโลโก้ก็จะเป็นสีทองนะครับเขียนว่า ASUS รอบๆตัวเครื่องก็จะเป็นสีดำทั้งหมดตามนี้เลยนะฮะ ด้านบนเนี่ยก็จะเป็นลาย brush อลูมิเนียมนะครับรอบๆตัวนี้ก็จะเป็นรูระบายอากาศนะครับก็คือรูระบายความร้อนออกมาด้านบน ด้านล่างของตัวเครื่องเนี่ยก็จะมียางรองกันลื่นทั้งหมด 4 จุดด้วยกันอย่างที่เห็นนะครับสีขาว Reset Switch จะอยู่ทางด้านนี้ ปุ่ม WPS ถัดมานะครับช่องตรงนี้เนี่ยก็จะมีขา WAN ขา LAN แล้วก็เป็นไฟ DC in ครับ มาดูในเว็บ UI กันก่อนเลยนะครับ เข้ามาก็จะเห็นอยู่นะครับว่า CPU ตัวนี้เนี่ยจะมีทั้งหมด 4 core ด้วยกัน RAM ที่ให้มา 512 เมกใช้ไปนะครับ ตอนนี้มี Client Connect อยู่ 2 เครื่อง ก็ใช้อยู่ไปที่ 231 เมกะไบต์นะครับ จะเหลือพื้นที่อีก 281 เมกทดสอบ speed นะครับ ระยะใกล้ๆ ไม่เกิน 3 เมตรเนี่ยทำ speed นะครับ ขาดาวน์โหลดอยู่ที่ 950 เลยนะครับ โดยเฉลี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 863 นะครับ ส่วนขาอัปโหลดเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 550 นะครับ โดยเฉลี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 512 ครับ ทดสอบที่ระยะ 10 เมตรนะครับ มีผนังปูนกั้น 1 ชั้น สูงสุดจะอยู่ที่ประมาณ 700 นะครับ เฉลี่ยขาดาวน์โหลดจะอยู่ที่ 628 ขาอัปโหลดนะครับ สูงสุดก็อยู่ที่ 550 นะครับ แต่โดยเฉลี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 405 ครับ ทดสอบ speed ของ Mesh ตัวรองนะครับ หรือว่าตัวที่ 2 นั่นเอง จะห่างจากตัวหลักเนี่ยที่เป็น Mesh Router ตัวหลักเนี่ยก็คือจะอยู่ที่ประมาณ 15 เมตรนะครับ ห่างกัน 1 ชั้นนะครับ ตัวแรกเนี่ยผมจะวางไว้ที่ชั้น 1 เป็นตัวหลัก ตัวนี้จะเป็นตัวที่2นะครับ อยู่ที่ชั้น2เนี่ย ทดสอบโดยที่ผมจะนั่งอยู่ใกล้ Mesh ตัวที่ 2 เลยนะครับ ก็ speed ออกมาอย่างที่เห็นเลย 325 นะครับสำหรับขาดาวน์โหลด ส่วนขาอัปโหลดจะอยู่ที่ 250 ครับ บนตัวแอปพลิเคชันของ ASUS Router นะครับ ทางด้านบนเนี่ยถ้าเรากดเข้าไปก็จะเป็น Information ของตัวเครื่องนะครับ ตัวนี้ก็สามารถดูสถานะของ LED นะครับ แล้วก็สถานะของตัวเครื่องเฟิร์มแวร์อะไรพวกนี้ได้ทั้งหมดนะฮะ ถัดมานะครับ ถ้าเรากดมาด้านล่างนะครับ จะเห็นว่ามี 3 อันด้วยกันเนี่ย เข้ามาเนี้ยก็จะเป็นการตั้งค่าของแต่ละตัวนะครับ เราสามารถตั้งห้องให้เขาอยู่ได้นะครับ ว่า location ตัวนี้อยู่ที่ไหน เราจะได้ไม่ต้องสับสนนะครับ ถัดไปนะครับ ทางด้านล่างซ้ายมือตรงนี้เนี่ยก็จะเป็น real time traffic นะครับ ก็คือดูสถานะของอินเทอร์เน็ตว่าเราใช้งานไปอยู่เท่าไหร่นะครับ ทางด้านขวาตรงนี้ก็จะเป็น การตั้งค่าของ Network การทดสอบในครั้งนี้นะครับก็จะเป็น Smart Connect แบบ Dual Band นะครับเราสามารถแก้ไข SSID จากตรงนี้เช่นกัน ถัดมานะครับที่หน้า Client เนี่ยเราก็สามารถดูได้ว่าเครื่องไหนเนี่ยมาเกาะ Connect เราอยู่บ้าง แล้วก็มี Mesh Wi-Fi ทั้งหมดกี่ตัว ดูได้จากหน้านี้เลย ในหน้าของ Insight นะครับก็สามารถดูได้นะครับว่าเขาให้ทำอะไรบ้างนะครับ หรือแก้ไขอะไรบ้าง ในหัวข้อของ Parental Control นะครับ ตรงนี้ก็สามารถทำได้เช่นกัน เราสามารถเลือกได้นะครับ ในหัวข้อของ Setting ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นหัวข้อของไม่ว่าเราจะทำ VPN นะครับ หรือว่าทำ NAT หรือว่าจะ Port Forward ก็สามารถมาตั้งค่าได้จากตรงนี้เลยนะครับ การใช้งานเจ้าตัวนี้นะครับก็ถือว่าเป็นที่น่าพอใจสำหรับผมมากๆเลยนะครับ เพราะว่าผมเล่นอยู่ในห้องเนี่ยก็ speed อยู่ที่ 8-900 ตลอดเลยนะครับ ส่วนจุดอับสัญญาณของบ้านผมเนี่ยผมก็ลองยกไปเล่นดูนะครับ ก็ยังได้อยู่ที่ประมาณ 5-600 นะครับ โดดไป 700 บ้างบางครั้งนะครับ ก็ถือว่าทำได้ดี ส่วนการต่อ mesh ตัวที่ 2 นะครับ ที่ Connect เป็นแบบว่า Dual Band ก็ทำ speed ได้อยู่ที่ประมาณ 300ถึง500 นะครับ ก็คือห่างจากตัวแรกเนี่ยก็คืออยู่ชั้น 1 ตัวที่ 2 อยู่ชั้น 2 เลยนะครับ อยู่หลังบ้านเลยก็ห่างกันเป็นแบบ 15 เมตรอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าทำ speed ออกมาได้ 300 กว่าๆผมถือว่าโอเคเลยนะครับ ตัวนี้นะครับราคาเนี่ยผมพยายามหาในเมืองไทยเนี่ยผมเห็นเป็นแพ็คคู่ทั้งนั้นเลยนะครับ ก็คือมี 2 ตัว ราคาเขาจะอยู่ที่ประมาณ 6-7,000 บาท แต่ถ้า 3 ตัวเนี่ยผมหาราคาไม่เจอ แต่ถ้ามีนะ ผมคิดว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณ 11,000 หรือประมาณหมื่นอะไรอย่างเงี้ย น่าจะสวยๆ ราคาประมาณนี้อยู่แล้วนะครับ ยังไงวันนี้ก็ต้องขอบคุณทางบริษัท ASUS มากๆนะครับ ที่ส่ง product ตัวนี้มาผมได้รีวิว ยังไงวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ